รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแสดงหลักฐานยืนยันนะคะเปิ้ลสหายสุดซอยเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความไม่สงบทางการเมืองค่ะ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความไม่สงบทางการเมืองมาแสดงต่อสื่อมวลชนโดยเฉพาะหลักฐานการโอนเงินและบัญชีจ่ายอาวุธสงครามที่ยึดได้จากบ้านของนางสาวกฤษสุดาคุณเสนหรือเปิ้ลสหายสุดซอยเพื่อยืนยันว่านางสาวกฤษสุดาเกี่ยวข้องกับการจ่ายอาวุธสงครามนานาชนิดให้กับแนวร่วมไปก่อเหตุความไม่สงบทางการเมือง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายนิธิเอียวศรีวงศ์นักวิชาการที่ออกมาเคลื่อนไหวจัดสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าไม่ได้เป็นการควบคุมตัวแต่เป็นการเชิญเพื่อทำความเข้าใจโดยได้ปล่อยตัวไปแล้วที่ผ่านมาได้มีการทำความเข้าใจมาโดยตลอดว่าขณะนี้บ้านเมืองไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ปกติคำสั่งทุกคำสั่งยังคงเดิมยืนยันไม่ได้มีการปิดกั้นแต่หากจะมีการจัดกิจกรรมขอให้ส่งรายละเอียดไปให้คณะกรรมการตรวจสอบก่อน ขณะที่ศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาคดีนายสมยศพฤกษาเกษมสุขอดีตบรรณาธิการนิตยสาร Voice of ทักษิณจำเลยในความผิดฐานหมิ่นเบื้องสูงกรณีตีพิมพ์บทความที่เข้าข่ายหมิ่นสถาบันเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยศาลอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นเบื้องสูงด้วยการพิมพ์และโฆษณาแม้ว่าจะเบิกความว่าไม่ได้เป็นผู้เขียนบทความจึงไม่ใช่สาระสำคัญของคดีพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกสิบปีโดยให้นับโทษต่อจากคดีเดิมที่พิพากษาไปแล้วหนึ่งปีรวมเป็นสิบเอ็ดปี